ที่จะมาแบ่งปันนะคะ ก็คือท่านอาจารย์อุมาพรแสงสว่างนะคะ ท่านอาจารย์อุมาพรแสงสว่างนะคะ ก็จะมาในหัวข้อเปิดใจไดมอนด์นะคะ ท่านเป็นใครนะคะ เดี๋ยวคุณจะขออนุญาตเล่าประวัติท่านนะคะ อาจารย์อุมาพรแสงสว่างค่ะ หรืออาจารย์ปูนะคะ อายุ 49 ปีนะคะ วุฒิการศึกษาปริญญาตรีนะคะ เอกประถมศึกษาคณะครุศาสตร์นะคะ สถาบันราชภัฏพระนคร ปริญญาโทสาขาหลักสูตรการสอนมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนะคะ ภูมิลำเนาท่านนะคะ อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลกับเราเลย อยู่ที่ หมู่บ้านทับทิมสยาม07 นะคะ ตำบลบักดองนะคะอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษเรานี่เองใกล้ๆเราใกล้ๆกรุงเทพนี่เองนะคะ ด้วยการทำงานนะคะด้านการทำงานท่านรับราชการที่โรงเรียนหมู่บ้านทับทิมสยาม07ค่ะ ซึ่งเป็นโรงเรียนในพระราชดำรินะคะ ในเจ้าฟ้าหญิงจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์นะคะ เป็นโรงเรียนชายแดนติดประเทศกัมพูชา อายุราชการท่าน 26 ปีนะคะ สอนในระดับปฐมวัย และเป็นครูรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการนะคะ เราก็จะเรียกท่านว่าท่านผอ.ปูนะคะ ในกลุ่มของเรานะคะ วันนี้นะคะท่านได้เกียรติมาแบ่งปันเราในหัวข้อเปิดใจไดมอนด์นะคะ ถ้าผอ.พร้อมแล้วนะคะคุณหนูขอส่งไมค์ทองคำฝังเพชรนี้ให้กับผอ.ค่ะ ณ ตอนนี้ค่ะ สวัสดีค่ะผอ.
ค่ะสวัสดีค่ะคุณครูหนูค่ะขอบพระคุณมากค่ะ จากการแนะนำของคุณหนูก็ละเอียดแล้วนะคะก็ ตอนเช้าขอทักทายกันเป็นภาษา อาเซียนนะคะอรุณสุสดยค่ะสวัสดีค่ะอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะ พี่ๆน้องๆ Top Up Tourist ทุกท่านนะคะอุมาพรแสงสว่างค่ะชื่อปูค่ะมาจากอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษดินแดนทุเรียนภูเขาไฟค่ะดินแดนสี่เผ่าไทยซึ่งมีชนเผ่าเขมรสวยลาวเยอนะคะก็ครูปูก็อยู่ในชนเผ่าเขมรค่ะพูดภาษาถิ่นเขมรได้ ผู้แนะนำเข้าสู่บริษัท Top Up Tourist นะคะก็คือคุณเอเมอรัลปันลักษณ์คุรุปการนันท์เจตทวีโรจน์คงทองซับไฟนออนหัตถพรพระคุณอยู่ภายใต้สายงานเอเมอรัลศรีพัชชาภูลฮิรันธนกุลและอาจารย์ชินพันธ์รุ่งทวีนันทพงศ์ค่ะตอนนี้ดำรงตำแหน่งเพลนะคะ ปัจจุบันรับราชการครูอยู่ที่โรงเรียนหมู่บ้านทับทิมสยาม07อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษค่ะโรงเรียนชายขอบ ติดประเทศเพื่อนบ้านค่ะ เป็นโรงเรียนโครงการพระราชดำริในสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีและวันนี้วันที่ 4 กรกฎาคม 2565 ก็เป็นวันคล้ายวันประสูติของ พระองค์ท่านด้วยนะคะ ในจังหวัดศรีสะเกษก็มีอยู่2ศูนย์ค่ะ คือทับทิมสยาม06 อยู่ที่อำเภอขุขันธ์แล้วก็ทับทิมสยาม07 อยู่ในอำเภอขุนหาญค่ะ ทุกๆปีก็จะมีการแสดงความจงรักภักดีเทิดพระเกียรติพระองค์โดยการถวายพานพุ่มในชุมชนแล้วก็บำเพ็ญประโยชน์ค่ะว่ารู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณค่ะ ที่พระองค์ทรงสร้างหมู่บ้านให้ชุมชนได้อยู่อาศัยอย่างร่มเย็นเป็นสุข ใน นามตัวแทนของหมู่บ้านทับทิมสยาม07 ก็ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานค่ะ โรงเรียนหมู่บ้านทับทิมสยาม07 นะคะ เป็นโรงเรียนประถมศึกษา สอนระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งหมด 60 คนทั้งโรงเรียนค่ะ ซึ่งเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ตอนนี้ก็ผู้อำนวยการย้ายนะคะ ก็ ครูปูก็ได้รับมอบหมายให้เป็น รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะ รู้จักบริษัท Top Up Tourist โดยคุณปันลักษณ์ ครูปการนันท์ส่งข้อมูลเกี่ยวกับบริษัท Top Up Tourist มาให้ แต่ก็ยังไม่รู้รายละเอียดมากอะค่ะ ก็จนกระทั่งผ่านมาหลายเดือนคุณปันลักษณ์คุณทวีโรจน์และคุณณอนะคะ ได้มาเยี่ยมที่โรงเรียนในเดือนมกราคม 2565โรงเรียนก็จัดกิจกรรมกีฬาสีพอดีท่านก็ได้เล่าข้อมูลเกี่ยวกับบริษัท
ปิดใหม่ด้วย
Top Up Tourist ให้ฟังวันนั้นก็เลยตัดสินใจเขียนใบสมัครทิ้งไว้ค่ะในไซส์ XL ต่อมาในเดือนกุมภาพันธ์พอได้เรียนรู้ในห้องเรียนรู้ต่างๆประมาณ สัปดาห์ที่ 2 ของเดือนนะคะ ก็ตัดสินใจสมัครให้พ่อบ้านในไซส์ XL ลูกชาย 3 คนในไซส์ L ค่ะ คีย์ข้อมูลสมัครให้สมาชิกในครอบครัวด้วยตัวเองทุกคนเลยนะคะ พอเห็นรายได้หลังจากที่สมัครแล้วตื่นเต้นมากเลยค่ะ เป็นกำลังใจให้เรามีแรงทำต่อเลยรายได้เข้าทันทีแบบเรียลไทม์เลยค่ะ เหตุผลที่ตัดสินใจสมัคร เข้ากับบริษัท Top Up Tourist นะคะ อันดับแรกก็ที่สนใจก็คือเป็นช่องทางสร้างรายได้อีกช่องทางหนึ่ง จากงานหลักที่เราทำอยู่นะคะ คือเป็นมนุษย์เงินเดือน แต่ช่องทางกับบริษัท Top Up Tourist ก็คือการมีรายได้แบบ Passive Income สามารถส่งต่อธุรกิจสู่ลูกหลานในอนาคตได้ ในพื้นที่ที่อาศัยอยู่นะคะ ประชากรในชุมชนก็ จะมีคุณภาพชีวิตที่ค่อนข้างลำบาก อาชีพส่วนใหญ่ก็จะทำไร่กรีดยาง รับจ้างนะคะ เป็นพื้นที่ราบเชิงเขา หมู่บ้านก็สูงกว่าระดับน้ำทะเล 200 กว่าเมตร ช่วงฤดูแล้งก็จะขาดแคลนน้ำ ผู้ปกครองในวัยทำงานก็จะเข้าไปทำงานในเมือง ส่วนใหญ่ก็จะมีอาชีพที่ มีชีวิตที่ค่อนข้างลำบาก มองเห็นผู้คนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครองนักเรียน คนที่เรารู้จัก บุคคลที่เรารัก เราก็เลยอยากแนะนำแพลตฟอร์มดีๆให้เจอสิ่งดีๆเหมือนกับเราได้รู้จักค่ะ เมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2565 ก็ได้เดินทางไปร่วมแสดงความยินดีกับผู้สำเร็จที่หอประชุมพุทธวิชาลัยซึ่งเป็นสถาบันเดิมที่เคยศึกษานะคะ วันนั้นก็ได้ สัมผัสบรรยากาศของผู้สำเร็จรู้สึกหัวใจพองโตมากเลยค่ะได้พบท่านประธานโค้ชครูผู้สำเร็จหลายๆท่านซึ่งมันสุดยอดมากๆทำให้เรารู้สึกว่าสักวันหนึ่งจะต้องเป็นโอกาสของเราบ้าง เมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2565 แล้วก็วันที่ 23 พฤษภาคม 2565 แล้วก็ได้รับโอกาส จากสายงานให้มาพูดเปิดใจไดมอนด์เหมือนวันนี้ค่ะรู้สึกตื่นเต้นมากในวันนี้ก็ยังตื่นเต้นอยู่เหมือนเดิมนะคะแต่ก็ความรู้สึกที่ต่างจากเดิมก็คือในหัวใจของเรามีความเชื่อและศรัทธาในบริษัทมากยิ่งขึ้น ยิ่งได้ไป คฤหาสน์มิลเลเนียร์คลับที่ตั้งของบริษัทได้เห็นความมั่นคงก็ยิ่งเพิ่มความเชื่อมั่นมากกว่าเดิม รู้สึกทึ่งท่านประธานนะคะว่าท่านเป็นอัจฉริยะบุคคลจริงๆท่านได้สร้างแพลตฟอร์มดีๆให้คนไทยได้มีโอกาสสร้างรายได้ เพิ่มความมั่นคงมั่งคั่งแบบยั่งยืนแบบ unlimited ต่อไปในอนาคตเลยค่ะ เมื่อวันที่ 20 มีนาคม 2565 เราได้เข้าไปซื้อสินค้าในแพลตฟอร์มนะคะเจ้าของร้านค้าน่ารักมากค่ะขอชื่นชมค่ะในความ เป็นกัลยาณมิตรที่น่ารักก็ ทุกครั้งที่พูดก็จะขออนุญาตเอ่ยนามท่านทุกครั้งนะคะ ขอบคุณคุณเจมส์ไพบูลย์สถาปนาวิสุทธ์นะคะวันนั้นก็ได้เข้าไปซื้อกุนเชียงปลาในแอป ท่านเห็นว่าเป็นคนที่เคยพูดเปิดใจไดมอนด์เมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์และก็มาซื้อสินค้ากับท่านท่านบอกว่าท่านประทับใจแล้วก็ได้ทำ YouTube ที่พูดในวันนั้นส่งมอบให้เพื่อให้เก็บเป็นสมบัติของตัวเองก็ดีใจมากค่ะปลื้มใจสุดๆที่มีกัลยาณมิตรส่งมอบสิ่งดีๆให้นะคะเขาบอกว่ากุนเชียงปลาท่านอร่อยมากค่ะ
ตรงนี้มันสว่างดีนะเพราะมันเปิดกล้องนะ
แล้วก็วันเดือนนี้ก็ได้ซื้ออีกครั้งแล้วนะคะนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ได้รับจากบริษัท
เปิดกล้องมันจะสว่าง
Top Up Tourist นะคะเพราะว่า เราเป็นครอบครัวเดียวกันมีความปรารถนาดีต่อกันเหมือนโค้ชครูทุกท่านนะคะที่ตั้งใจถ่ายทอดความรู้เทคนิควิธีการต่างๆในห้องเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นห้อง 127 ห้อง CEO ห้อง OPP ห้องคนสำเร็จทุกท่านถ่ายทอดความรู้สู่สมาชิกด้วยใจที่เปี่ยมล้นไปด้วยความเมตตาเลยค่ะเพิ่มพลังบวกรัวๆเลย ใน ทุกๆวันนะคะก็จะเข้าฟัง ในทุกๆวันก็จะเข้าฟังในช่วงเช้า 6 โมงเช้าถึง 9 โมงนะคะห้อง CEO 11 โมงห้อง 127 นะคะซึ่งตอนนี้ห้อง 127 ก็ปิดไปชั่วคราวนะคะ แต่ก็ได้เข้าไปเรียนรู้ในห้อง Retaining ก็ได้เข้าไปฝึกฝน 2 ครั้งค่ะแต่ก็ยังไม่ผ่านก็ต้องอาศัยการฝึกบ่อยๆค่ะแต่ก็ไม่ละความพยายามนะคะตอน 19 นาฬิกาก็เข้าไปเรียนรู้ในห้องเรียนรู้ต่างๆก็ ยังต้องฝึกฝนบ่อยๆค่ะ สำหรับการสปอนเซอร์ผู้มุ่งหวังนะคะก็เช่นเดียวกันเราก็ยังไม่ละความพยายามก็หาทุกวันค่ะคุยกับเพื่อนที่รู้จักเล่าให้ฟังเกี่ยวกับโปรโทรศัพท์ก็มีคนสนใจอยู่นะคะแต่ก็ ยังไม่ตอบตกลงก็มีแต่เราก็หาไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอคนที่มีหัวใจเดียวกันกับเรา ที่สปอนเซอร์ส่วนมากก็จะได้ไซส์ S นะคะเล็กสุดแต่สำหรับตัวเองมันโอเคมากเลยค่ะที่สามารถมอบโอกาสแล้วก็ ให้คนรู้จักของเราเนี่ยได้ประหยัดแล้วก็ได้มีโอกาสได้นำมาสร้างรายได้ด้วย สำหรับด้วยอาชีพในปัจจุบันนะคะด้วยหน้าที่ที่สอนนักเรียนผู้ปกครองได้ มอบความไว้วางใจให้เราได้ดูแล ลูกๆหลานๆแล้วก็ต้องทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดค่ะแล้วก็อีกบทบาทหนึ่งก็ ยังทำหน้าที่เป็นผู้บริหารซึ่ง มี การประชุมบ่อยๆนะคะแต่ก็ ทำให้เราได้ โอกาสในการเรียนรู้คือเราเรียนรู้ได้ไม่เต็มที่แต่ก็พยายามหาโอกาส ให้ได้เรียนรู้อยู่บ่อยๆค่ะ ก็ เมื่อวันที่ 19 ถึงที่ 20 มิถุนาที่ผ่านมานะคะก็ได้เห็นบรรยากาศทริปท่องเที่ยว ยิ่งทำให้เรารู้สึกว้าวมากเลยค่ะซึ่ง เราก็ อยากไปนะคะแต่ก็ด้วยขีดจำกัดหลายๆอย่างโอกาสหน้าเราคิดว่าโอกาสหน้าเราต้องทำให้ได้แล้วจะต้องเป็นโอกาสที่เราได้ไปอย่างแน่นอนนะคะ
จะพี่เป็นของพี่ใช่ไหม
ในอนาคตนะคะมีความเชื่อมั่นว่าเราต้องมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและสำเร็จได้อย่างแน่นอนบริษัท Top Up Tourist ก็จะกลายเป็นศูนย์กลาง Top Up Tourist โลกมีผู้คนรู้จักไปทั่วโลก ขอขอบพระคุณท่านประธานสรวัตรไพศาลสรวัตรท่านรองพันนรีไพศาลสรวัตรโค้ชครูในห้องเรียนรู้ต่างๆนะคะที่มอบความรู้ทุ่มเทให้กับสมาชิกโดยไม่มีข้อแม้ใดๆเลยค่ะ ขอขอบคุณโอกาสที่ได้รับจาก upline ขอบคุณเพื่อนสมาชิก Top Up Tourist ทุกท่าน ที่ดูแลกันด้วยความปรารถนาดีต่อกันเสมอมานะคะ บางครั้งก็เคยเป็นแบบเช้าฟูเย็นแฟบนะคะ แต่พอเราเกิดความรู้สึกนี้เราก็จะมาหาพลังใจพลังบวกจากโค้ชครูทุกในห้องเรียนรู้
20 เลยนะ
ที่มีคำพูด ดีๆที่เสริมพลังใจให้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ถึงแม้ว่าตอนนี้นะคะยังไม่สำเร็จเหมือนผู้สำเร็จในบริษัทหลายๆท่านแต่ก็ไม่ท้อค่ะ เป้าหมายเราอยู่ข้างหน้าเราจะสำเร็จไปด้วยกันค่ะไม่มีความสำเร็จใดนะคะที่ได้มาโดยปราศจากการเรียนรู้และลงมือทำค่ะ
ลืมหมดแล้ว
รอยนี้สมออยกรุบกรุบเนียอายุเวียงกำแพงเจริญเมียนเมียนกรุบกรุบเนียอกุลจ้า
ลืมเอาตังค์มาพูดเลย นะ พูดตามที่เราคิดนะ
ท้ายนี้นะคะขอให้ทุกคนอายุมั่นขวัญยืนสุขภาพแข็งแรงรวยๆกันทุกคนเลยค่ะขอบคุณมากค่ะ